อำเภอสัตหีบจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันนี้ที่ว่าการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายภัควัฒน์ ขันธหิรัญ นายอำเภอสัตหีบเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป และพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม โดยมีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนหน่วยงานกองทัพเรือ ในพื้นที่สัตหีบ ข้าราชการ ทหาร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน เข้าร่วมในพิธีจำนวนมากกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันน้อยใหญ่ เพื่อประสบกนิกรชาวไทยอยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติเป็นสำคัญ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติ ปวงชนชาวไทยและประชาคมโลก ต่างประจักษ์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตราธิราชผู้ยิ่งใหญ่ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประสบกนิกรชาวไทยเสมอมา นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน